นักบุญ ตาร์ซีซีโอ Saint Tarcisius ซึ่งเป็นนักบุญเยาวชนที่มีประวัติเก่าแก่และน่าประทับใจ ท่านเป็นแบบอย่างของผู้ที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องศีลมหาสนิท ว่ากันว่าท่านเกิดในยุคเบียดเบียนพระศาสนาในช่วงศตวรรษที่ สาม ท่านเสียชีวิตขณะอายุประมาณ สิบสอง ปี จนได้สมญานามว่า มรณสักขีแห่งศีลมหาสนิท Martyr of the Eucharist สมัยนั้นคริสตชนในกรุงโรมถูกเบียดเบียนอย่างหนัก และต้องประกอบพิธีมิสซากันใต้ดิน วันหนึ่ง มีความต้องการผู้นำพระกายพระคริสต์ แผ่นปังศักดิ์สิทธิ์ หรือแผ่นศีลมหาสนิท ไปให้คริสตชนที่ถูกคุมขังในคุก เพื่อเตรียมตัวตาย แต่ไม่มีใครกล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ ท่านตาซีซีโอ ซึ่งเป็นเด็กช่วยมิสซาที่มีความศรัทธาสูง ได้อาสาขอเป็นผู้นำศีลไปส่งให้เหล่านักโทษเหล่านั้นเอง โดยให้เหตุผลว่า ความเยาว์วัยของเขาจะช่วยให้ไม่เป็นที่สงสัยของพวกทหาร ระหว่างทางที่เขาเดินไปคุก โดยซ่อนพระกายพระคริสต์ไว้ในอกเสื้อ เขาได้พบกับกลุ่มเพื่อนเล่นที่ไม่ได้เป็นคริสตชน เพื่อนๆ พยายามชวนเขาเล่น และอยากรู้ว่าเขากำลังซ่อนอะไรไว้ในอก ท่านตาซีซีโอ ปฏิเสธที่จะให้ดูและกอดอกไว้แน่น เมื่อเพื่อนๆเริ่มสงสัยและโกรธ จึงได้รุมทำร้ายเขาด้วยก้อนหินและไม้จนบาดเจ็บสาหัส แม้ในขณะที่เขากำลังจะสิ้นใจ เขาก็ยังกอดพระกายพระคริสต์ไว้แนบแน่น จนใครก็ไม่สามารถแกะมือเขาออกได้ จนกระทั่งมีนายทหารคนหนึ่งที่เป็นคริสตชนแอบเข้ามาช่วย และนำร่างของเขาไป ท่านตาซีซีโอสิ้นใจในอ้อมแขนของนายทหารคนนั้น โดยที่แผ่นศีลศักดิ์สิทธิ์ไม่ตกไปอยู่ในมือของกลุ่มคนที่ลบหลู่เลย พระศาสนจักรระลึกถึงท่านทุกวันที่ สิบห้า สิงหาคม ตามปฏิทินนักบุญโรมัน และในคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์โดยทั่วไป คือวันที่ สิบสี่ สิงหาคม